สำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดทรงอย่างแบดนะครับผมกับ MP M เอ้ยไม่ใช่ MP ดิ M60 นะครับเป็น ชุดกิจกรรมชุดทรงอย่างแบดแบบ OVP ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อก่อนมันก็มาแล้วนะครับผมแต่รอบนี้มาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับน้องคนไหนที่แบบอยากได้นะครับผมก็ห้ามพลาดสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้เลยนะครับผมสำหรับเซต OVP ชุดทรงอย่างแบดไม่แซดนะครับสคริปต์นี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยไป Let's go น้องๆคนไหนกำลังมองหาเว็บเติมเกมแบบปลอดภัยนะครับผมพี่ขอเสนอมุมเกมช็อปนะครับบริการเติมเกม Free Fire แบบอัตโนมัติและยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายสะดวกรวดเร็วแน่นอนนะฮะหรือน้องๆคนไหนที่ต้องการซื้อบัตรเติมเกมนะครับผมทางเว็บก็มีให้บริการอีกด้วยนะครับผมสะดวกสุดๆนะครับหรือน้องๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องเติมเกมไม่เป็นนะครับให้น้องๆกดมาที่มุมขวาล่างนะครับแล้วกดไปที่ message นะครับผมน้องๆสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD'Gamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรม8ทีการันตีสำหรับชุดทรงอย่างแบดนะครับผมก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับ ชุด OVP นะครับผมใช่ป่ะ OVP เนาะ เพื่อเป็นเต็มชุดเต็มยศไงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับกางเกง รองเท้าผ้าปากนะครับแล้วก็ทรงผมนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ MP0 นะครับผม damage 2ระยะ1นะครับลดความเร็ว reload นะครับ นี่แป๊บนึง แป๊บหนึ่งขอ นี่ก็ได้นะครับผมนี่ สวย ชุดนี้ครับผมชุดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมันหมดประมาณสัก 1,572 เพชรนะครับผม ก็ต้องสามารถเอาออกได้2ชิ้น เอาเป็น2อันนี้นะครับผม ไป น้องสามารถเอาออกได้2ชิ้นก็ไปครับชิ้นแรก9เพชร ชิ้นแรก9เพชรนะครับ ถ้าได้เป็นอันนี้เลยนี่คือดีเลยนะ คือถ้าพี่ได้เป็นในส่วนของไอ้นี่เลยอะ skin ปืนอะเพราะแบบชุดคือพี่มีแล้วไงนะครับเดี๋ยวพี่จะไปดูไปรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล่องศพนะครับกล่องศพ skin ปืนชุดร่มก็มีแล้วอันนี้ก็มีแล้ว มีไปครับผม49เพชร เฮ้ยอันนี้คือกล่องอะไรเอ่ย อ๋อกล่องแรมเพจไปครับผม99มาครับ ได้กระเป๋าซ้ำนะฮะ ถ้าได้กระเป๋าซ้ำมันเพียงแค่สองโทเค็นเองครับดูไอ้สองไอ้นั่นเองสองเขาเรียกว่าสองอะไรวะสอง ไอ้สีแดงๆอ่ะ ที่ไม่แรกอ่ะนะครับ ขนาดมาก็300เพชรนะครับ นี่ โอเคงั้นเอาเป็นว่าพี่ขอไม่สุ่มต่อนะครับเพราะยังไงแบบ ชุดพี่ก็มีแล้วในส่วนของ skin ปืนพี่ก็แบบไม่ค่อยอยากได้นะครับพี่ M60 ของพี่อะมันตึงกว่านี้ไงนะผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน เพราะแบบ skin ที่เอามามัน สำหรับกิจกรรมนี้มันเน้นเพียงแค่ชุดอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของ skin มันเอาไปประดับประดาเฉยๆ อยู่ไหนวะ พี่ใช้อันไหนอยู่วะ M60 ขอหาแป๊บหนึ่ง อ๋อนี่ไง M60 ของพี่ damage 2นะครับผมอัตราการยิง1ก็คือของมันอะไรวะ damage 2อัตราการยิงเอานี้ระยะอุ้ยก็ดีนะ skin นี้คือดีเลยแหละนะครับผมใส่กับกล้ามทองนี่คือเข้าเลยนะครับนี่ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ skin นี้นะครับผมในส่วนของชุดนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับ ชุดของมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไปหน้ากากก่อน ไปที่หน้ากากมันน่าจะดูง่ายกว่า เพราะแบบมันจะเป็นมนมนไง หน้ากากมันจะเป็นมนมน ใส่ว่าหน้ากาก อันนี้ป่ะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลืมแล้วแป๊บนึงนะครับขอหาก่อน หน้ากากหน้ากากหน้ากากนี่อันนี้แน่นอน100%นี่นะครับผม หน้ากากทรงผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแสกกลางเนาะ ก็ไพ่ปากไพ่ปากก็จะเป็นแบบตรงนี้แดงๆแล้วก็ดวงตาไม่เกี่ยวนะ ชุดนะผมชุดก็จะประมาณนี้ OVP เลยแหละ ก็กางเกงนะครับสีขาวรองเท้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับถ้าน้องๆสุ่มจริงๆแบบหมดทุกอย่างนะครับ 1,572 เพชรนะครับผมแต่คือถ้าน้องๆมีแล้วก็ น้องๆมีชุดแล้วหรือว่ายังไม่มี skin แบบพี่นี้นะผมก็ลองสุ่มเช็งดวงดูนะครับเพราะแบบบางที อ่ะมันก็ออกชุดก่อนบางทีก็ออก skin อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมแต่คือ skin พี่ไม่ได้พี่ไม่อยากสุ่มเยอะนะเก็บเพชรไว้ทำกิจกรรมอื่นดีกว่านะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เวลา9โมงนะครับผมพี่ลงในส่วนของชุดหัวกะโหลกม่วงนะครับผมสำหรับน้องคนไหนที่แบบอยากดูนะครับผมก็อย่าลืมมาเม้นแรกกันเลยนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้เวลา9โมงตรงนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับฝากน้องๆช่วยกดตามกดไลค์ไปด้วยนะครับ See you again tomorrow บ๊ายบายครับ